ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ กุนโซเกาหลีใต้นะผมเนาะอยู่สถานีรถไฟเมียนดงนะผมเนาะก็ ทางออกที่ 6 นะผม เรามาเดิน ตลาดเกาหลี ที่บอกเลยว่าขึ้นชื่อ นะมากี่รอบก็ไม่เคยเบื่อเลยตรงเนี้ยในจุดนี้นะผมเนาะคนเยอะมากนะ พี่มิตรสตรีทฟู้ดนี่เมียนดงขึ้นชื่อเลยใช่ไหมพี่ตรงนี้
ใช่ครับ
<laughs> โอเค
เยอะสุดแล้วนะ
ไป นะมาเกาหลีไม่มาเมียนดงไม่ได้นะฮะน้องๆบอกเลย มานี่ฮะ คนเยอะมากนะผมเนาะตอนนี้ตลาดเมียนดงตอนนี้ประมาณ5 โมง5 โมงได้แล้ว สตรีทฟู้ดครับผมเนาะสะดวกกิน ราคาเริ่มต้น 2,000 ได้มั้ง นะ
เริ่มต้น50,000นะ
ไม่ใช่
ไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
ไม่น่ามีนะ
มีอยู่นี่ 5,000 เริ่มต้น 5,000 นะฮะเริ่มต้น 5,000 <laughs> บอกเลยเริ่มต้น 5,000 หมดเลย โหดมากเลยนะฮะ โอเคปะ ดูบรรยากาศข้างหน้าผมเนาะ คนเยอะ
โอ้ย่านนี้คนก็เยอะ
โอ้ยรู้จักเมียนโดนน้อยเกินไปแล้วฮะน้องๆ โอ้นี่ฮะคนเยอะมากเลยบอกเลย ใช่ไหมใช่ไหม ซอยนี้อยู่ใช่ไหม เนี่ย
กำลังตัวความจำอยู่
<laughs> กำลังทวงความจำอยู่นะผมเนาะ
มัน
ว่า
ปรับปรุงใหม่อะเนาะช่วง
อัปเดตล่าสุด
มันล้างอะมันล้างไปอย่าง
พี่อัปเดตล่าสุดเท่าไหร่2 ปีที่แล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าร้านยังอยู่หรือเปล่านะฮะน้องๆเดี๋ยวเราลองดูกัน เนาะตอนนี้เราก็กินเมนูเส้นกันนี่ร้านอยู่ตรงนี้เลย เมียนดง บ้า ติดแบบนี้เลย เดินเข้ามานะ โอ้ยเขาเรียกแล้วเรียกให้เข้าร้านแล้วนะผมเนาะโอ้ติดกล้องเยอะมากเลย คนเยอะมาก
มีอะไรบ้าง
เนี่ยก็มีเกี๊ยวกับเส้นก๋วยเตี๋ยวมันเป็นเกี๊ยวมันเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยชุดหนึ่ง
เอาชุดหนึ่งอันนั้น แล้วก็เอาคนละเมนูเอาหมดแล้วเหรอ
มีแค่สองอย่าง
มี3 อย่าง
เดี๋ยวอันนี้
เอานี่แหละต่างคนทั้งหมดเอาอันนี้
ทุกคน3 อย่างแล้วก็
อันนี้
โอเค
อันนี้ไม่น่าอร่อยอ่ะ
กินแก้เลี่ยน
เกี๊ยวเลี่ยนเหรอ
ไอ้ยำคุก
เอาเนี่ยเอาขนมจีบดีกว่าโอเค เรียบร้อย ได้ดันใจมี3 เมนูนะฮะน้องๆแต่บอกเลยว่า
มีแค่3 เมนู
คนเยอะมากนะ โอเคนะผมเนาะก่อนจะกินเราก็ต้องจ่ายตามแบบนี้เลยเท่าไหร่
45,000
45,000 วอนนะฮะผมเนาะกินลงท้องไปก่อนนะผมเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเดินตามหาแถว
45,000 บาท
พี่จะกินร้านเมื่อกี้วะปลาหมึกอะเมื่อกี้น่ากิน
แบบรวมหมดเลยเหรอแบบที่เขาอะไรนะ กระทะเหมือนบุฟเฟ่บุเอ๋นั่นเนาะ คนเยอะมาก ตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วมาเร็วมากเลยเนาะไม่ถึงฮะ
ไปสู้กับเขา
ไม่ถึง2 นาทีนะฮะน้องๆบอกเลยว่าการสั่งแบบ real time มากเลยแม่งพนักงานตีหูฟังแล้วก็แบบเนาะพี่เนาะ พนักงานตีหูฟังแล้วก็แบบสั่งชีก็ real time เลยฮะป่ะเดี๋ยวเรามาลองเมนูเกี๊ยว หูมีหมูสับมาให้ด้วย
อร่อยอยู่นะ
โอเคได้อยู่นะฮะของผมเปรี้ยวๆนิดหน่อย
อันเนี้ยที่เด็ดเขาน่ะขายดี
เอาเหรอ
อืมครับ
กินต้องจิ้มอะไรไหมเนี่ยไม่จิ้มอะไรเหรอ
จิ้มนู้นหรือเปล่า
ไม่มี
เนี่ยมีถ้วยมาให้เสียนี่หรอ
ไม่มี ถ้วยนี่ไง พอแล้วน้ำปลาบอกนะ
ลองเมนู
ร้อนปะ ร้อนไหมโอเค
ก็ถือว่าอร่อยอยู่นะผมเนาะก็แบบ ร้อนมากเลยเมื่อกี้กินเข้าไป
ปกติเคี้ยวเลย
คนเยอะมากเลยนะฮะ
ไม่อร่อยไงเคี้ยว
กับข้าวกินแล้ว กินเร็วไปเร็วมาเร็ว นะผมเนาะอุ้ยตอนนี้เสียงเพลงดังมากนะฮะ นี่ขนมปังกินขนมปังแม่งโคตรอิ่มเลยบอกเลย กิน2ลูกนี่อิ่มเลย น็อกเลย กินอยู่ นี่เนื้อมีไขมันติดๆแบบนั้นด้วย เนี่ยผมจะ อันนี้ผมไม่อยากกินเลย คนเยอะมากเลยนะผมเนาะตอนนี้เย็นซ้ายยังขวาไปทางไหนก็
ดูวิธีการทำนะครับ
ปลาหมึกนะผมปลาหมึกอาหารทะเลว้า ตัวละ10,000นะฮะ
เอาหัวหาย
เขาแถมแบบนี้แหละฮะ
<laughs> คิ้วหาย
จันชัย อ่ะ โอเค กินอาหารทะเลนะผมเนาะอ๋อย่างๆแบบนี้แล้วก็ตักกันเหรอ โอ้โหพี่มิกแม่งโคตรสุดเลยว่ะกุ้งอะไรนะ20,000นะ
คุณวัตเตอร์
กุ้ง lobster ว้า
อ้าวดู
ว้า
ทำ
เอาครับ
เอาไปทำที่ไทยได้นะ เอาสูตรไป
โอเค ได้ยังกุ้งพี่อ่ะเอาเราต้องปรุงเองเหรอ
ไม่รู้ว่าไหนอร่อยไม่รู้
ฮะ
ลาบสองอย่าง
ผสมกันเหรอโอ้โหอันนี้กุ้งที่20,000นะฮะ
ชิมมาแล้ว พี่ก็ไม่เคยกินนะเนี่ย
เอาละเราลองกินในสิ่งที่ไม่เคยกินนะฮะน้องๆ
เลยครับเปิดเลย
เอา กุ้ง20,000นะฮะ
ล็อบสเตอร์ ชิมเนี่ย
กุ้ง lobster เอาพี่ไม่เปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย
ใส่ทุกอย่างเลยเหรอ เอาเปิดเลยเรารีวิวเลย
เอา กินยังไงอ่ะ
ตักเลย
ชิมหายแล้วฮะ โอ้โหนิ้ว คุณลอสเกอร์ อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ขยับไป
ส่วนนี้คือส่วนอะไรวะ ไม่มีเนื้อกุ้งผสมมาเลยวะ
อร่อยไหม
อ่ะ ถ่ายยัง
เราซื้อ
เอาเลย
เขาซื้อเยอะเลยทีนี้
ใกล้ใกล้ใกล้
อืมครับ เฮ้ย
กินไหม ปลาหมึกฮะ ได้อยู่นะ ก็แบบ ปลาหมึกน้ำหวาน
หวานไหม
หวานฝั่งนี้หวานแล้วก็มีเผ็ดผสมด้วย ใช่อ่ะ เป็นไงบ้าง ปลาหมึก
ก็โอเคอยู่
พี่มิตรลองปลาหมึกยังลองปลาหมึกดู เผ็ดไหม
น้ำจิ้มไม่พอว่ะ
พอแล้วพอแล้วประมาณนี้แหละ
เฉยๆว่ะปลาหมึกอันนี้พี่ว่าอันนี้อร่อยกว่า
กินสติผมเป็นการลำบากมากเลยตรงนี้
มันยังไม่สุกเลยเนี่ยใช่ไหม
ฮะ หรือมันเป็นสไตล์เขาแบบมีเดียมแรงไงมีเดียมแรง ว้าวนี่เนื้อกุ้งสดๆเลยนะฮะ ร้านปลาหมึกแม่ผมซื้อแล้วมีคนมาซื้อเยอะมาก
ที่มันด้วย
จืดเหมือนกัน
นี่ฮะเนื้อกุ้งนะฮะ
มันมีร้านเมื่อกี้ที่แบบมันแบบแผ่นไม้มันแผ่นแบนอะไรอย่าง
คุ้มอยู่นะเนื้อกุ้ง ดีมากเลย เป็นเนื้อกุ้งที่ดีมากเลย กุ้งราคาขนาดนี้ไม่แพง <laughs> ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะผมเนาะก็ ถือว่าได้อยู่ ตอนนี้ผลไม้เคลือบแก้วแบบนี้ก็เริ่มไม่นี่แล้วนะ มาเยอะกันมากแล้วนะผมเนาะ ฮาน่าเอาใหม่เหรอ อ๋อหนึ่งไม้5,000นะผมเนาะก็มีแบบผสมกันแบบนี้เลยนะฮะอ่ะ โอ้ในไม้5,000นะผมเนาะแพงเหมือนกับไอ้ไก่ไอ้พวกนั้นเลยนะมา
มาละ5,000เหรอ
เอาครับผมอ่ะกินเลยกินเลยอ่ะ มาเกาหลีต้องกินนะไม่กินไม่ได้นะเนี่ยผลไม้ที่เริ่มนิยมกันแล้วนะตอนนี้ผมเนาะผลไม้เคลือบแก้วนะผมเนาะเนี่ยเป็นไงรสชาติเปรี้ยวไหม
เชื่อมน้ำตาลเลย
เออใช่ฮะ
<laughs>
เออนี่ฮะอร่อยอยู่นะผมเนาะองุ่น ได้อยู่
พอแล้วพี่ ที่ผมกัดไปมันก็หวานขนาดแล้ว
เป็นไงเว้ย กินแล้ว ติดฟันไหม <laughs> คือติดฟันมากเลยนะกินแล้วก็บอก สับปะรด
ที่ปิดอย่างที่กินกัน
5 ชิ้น ชิ้นละพันสตรอเบอรี่ตังกี้ ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะเคลือบไว้ไม่ค่อยเยอะนะผมเนาะ ก็พอนี่อยู่กินแล้วก็อร่อยอยู่ ต้มนี่มาเปรี้ยวมากเลยต้มอ่ะ องุ่นนะผม ฮะ หมดแล้ว ผมว่าโอเคอยู่ได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับได้ครับ
องุ่นลูกที่สองของผมไม่อร่อยเลย <laughs> เราน่าจะผสมผสานกันมานะ โอเคครับผมเนาะตอนนี้คนเยอะมากเลย เป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้างฮะไอติม
รสชาติจืดไปหน่อยฮะ
ไอติมไดโนเสาร์นะฮะน้องๆ <laughs> แม่งโคตรไอติมยีราฟดีกว่า เนาะพี่เนาะไอติมยีราฟไหมได้ไหมยาวมากเลย
เป็นไง
ผม ไม่รู้รสชาติเลยรู้แค่ว่ามันหวานแล้วมันเปรี้ยว เพราะว่าเรากินเยอะไปแล้วรวมทุกอย่างเลยเนาะพี่เนาะ <laughs> ตอนนี้เรากินรวมทุกอย่างไปหมดเลยก็เลยแบบอาจจะ แยกไม่ออกแล้วใช่แยกออกไหมรสชาติเป็นไงบ้าง ฟัง นี่ฮะ เมียนดงครับผมเนาะ เดินยังไงก็ไม่เคยเบื่อ <laughs> โอ้ถือว่าอร่อยอยู่นะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แต่พันหนึ่งเหรอ
แต่พัน
แต่พัน เป็ดนะ
ฮะ
เอ้ยเป็ดมีเป็ดกับหมู
เอาหมูดีกว่า
หมู หมูกับเป็ด
ว้า
เป็ดไม่เคยเลยนะดูชิ้นเป็ดเนื้อโคตรใหญ่เลยเนาะ
ว
เนื้อใหญ่มาก เป็ดน่าอร่อยนะเขาย่าง เนาะ
เอาเป็ดหรือว่าหมูปกติเรากินหมูบ่อยวะ
เนี่ยพี่ว่าเป็ดเราดูเขาย่างเป็ดดีนะ
ลองเป็ดดูเนาะ
เออดูนะ ย่างน่ากินเลย
ได้เป็ดมาแล้ว
เดี๋ยวเขาทำเลย
เป็ด ฮะ เนาะก็คือหมู อ่ะ ไม่ได้จัดหมูนะฮะกินเป็ดนะผมเนาะ ไม่
หน้าเหมือนกามินเลยวะไม่ใช่กามินหรอก ไม่ใช่กามิน
ไปแล้วไปแล้วผมมีเนื้อแบบ เหมือนเนื้อหมูอยู่นะ มันนุ่มนุ่มมากเลยใช่ใช่ลองกินดู
ร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อนหายแล้ว ผมไม่ให้มันร้อนแล้ว
มันอมหวานหน่อยอร่อยอยู่
ได้อยู่เนาะ โอ้อร่อยอยู่นะผมเนาะปกติอยู่ซื้อกินแต่หมูฮะวันนี้เอาเป็ดบ้างก็ใช้ได้อยู่ป่ะ
ไป แต่ว่าผิดหวังไงไอติมอ่ะ
เป็นไร <laughs>
รสชาติไม่ได้เลยรสชาติเลยก็โอ้โหแย่ชิบหาย
ว่าอันนี้คุ้มอยู่นะ
ไอติมบ้านเรา
ถึงแม้จะแพงเหมือนกว่าหมูก็โอเค
ซื้อได้อร่อยเลย
ได้อยู่ นี่ปลาหมึกพี่อ่ะ จัดแล้วเมื่อกี้จัดแล้วปลาหมึกอ่ะ
ไม่สามารถมากินเหล้าเลย
โอ้ยกินจนอิ่มแล้วนะผมเนาะตอนนี้
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอเคจะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ ถือว่าหมดหรือยัง
หมดแล้วครับไม่ไหวแล้ว
เงินหมดแล้วใช่ไหม
เงินหมด
โอเค
ถึงเวลาขึ้นรถไฟ
ประตูเลย
โอเคครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะผมเนาะ ท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้ครับผมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมให้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ